ข่าวแรกจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าคดีรังนกครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาขโมยรังนก อีแอ่น บนเกาะ4เกาะ5จังหวัดพัทลุงได้แล้ว6คนนะครับหลังจากผู้ต้องหาคนที่6ก็เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ตำรวจชุดคลี่คลายคดีขโมยรังนก อีแอ่น บนเกาะ4เกาะ5อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงสอบสวนนายสมพงษ์ภูลแก้วผู้ต้องหาคนที่6ซึ่งก็เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากถูกออกหมายจับจากศาลพัทลุงนะครับในคดีร่วมกันเก็บรังนกที่มีอยู่ตามธรรมชาติบนเกาะหรือในที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินโดยไม่ได้รับสัมปทานตามพรบอากรรังนกอีแอ่นปี 2540 และก็หาร่วมกันเก็บทำอันตรายหรือมีไว้ครอบครองซึ่งรังของสัตว์ป่าคุ้มครอง สำหรับนายสมพงศ์ก็เป็นผู้ต้องหารายที่6ครับเข้ามอบตัวต่อจากผู้ต้องหาอีก2คนก่อนหน้านี้นะครับส่วนผู้ต้องหาอีก3คนเจ้าหน้าที่ก็ตามจับกุมตัวได้ซึ่งผู้ต้องหาทั้ง6คนเนี่ยนะครับถูกออกหมายจับพร้อมกันโดยเป็นผู้ต้องหากลุ่มแรกที่ศาลจังหวัดพัทลุงออกหมายจับและนับได้ว่าเป็นกุญแจสำคัญในการขยายผลไปสู่ขบวนการและผู้บงการขโมยรังนกซึ่งคาดว่าน่าจะมีอีกหลายคนครับ ส่วนทีมขโมยรังนกจากการสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่ามาจากหลายจังหวัดในภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดซึ่งมีแหล่งทำรังนก อีแอ่น เนี่ยนะครับทั้งจังหวัดชุมพรกระบี่ตรังและจังหวัดพัทลุงครับ